สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขอต้อนรับสู่สายการบิน Sunset Airlines เที่ยวบินที่ เอส เอ สี่ศูนย์เจ็ด พร้อมที่จะออกเดินทางแล้วค่ะ
ยายไม่ต้องกลัวนะคะ เครื่องบินลำนี้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ
เหมือนกับเครื่องบันทึกการตายของหลายๆสายการบินเอาไว้
ต่างสายการบินต่างเวลามันมารวมเป็นที่เดียวกันได้ยังไงอ่ะ
น้องคะ
แล้วใครเปิด pressurize ห้องเก็บสัมภาระไว้อะ
ช่วยบอกหน่อยว่าเราจะรอดกันไหมเนี่ยพวกเราจะปลอดภัยในเครื่องบินผีลำนี้
ผีเหรอ
นี่พี่จะบอกว่าพี่ไม่เห็นเหรอเขาเห็นกันทุกคนน่ะ
มีอะไรอ่ะ สมองที่ได้รับการบีบจากแรงดันอากาศแบบนี้มันจะสร้างภาพหลอนขึ้นมา
มันหลอกให้พวกเรากลัว
เอส เอ สี่ศูนย์เจ็ดหายไปจากจอเรดาร์ค่ะ